คนทั่วไปที่ไม่เคยได้ยินธรรมะสามารถเห็นได้ว่าร่างกายไม่ใช่เราแต่ไม่สามารถเห็นว่าจิตไม่ใช่เรามีแต่อริยสสาวกของท่านถึงจะเห็นว่าจิตไม่ใช่เรานี่วิธีที่จะเห็นว่าจิตไม่ใช่เราเราก็ดูจิตมันเกิดดับดูผ่านความรู้สึกก็เช่นจิตสุขจิตทุกข์จิตเฉยเฉยจิตดีจิตรอบจิตโกรธจิตหลงจิตทุกอย่างเกิดแล้วดับอันนี้ดูผ่านเจตสิก คือพวกความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่เกิดร่วมกับจิตอีกอย่างหนึ่งดูผ่านอายตนะจิตเดี๋ยวก็ไปดูรูปเดี๋ยวก็ไปฟังเสียงเดี๋ยวก็ไปดมกลิ่นเดี๋ยวก็ไปลิ้มรสเดี๋ยวไปรู้สัมผัสทางกายเดี๋ยวไปรู้อารมณ์ทางใจเนะี่ยหมุนเวียนไปบางทีก็เป็นทางใจก็าจจะเป็นจิตผู้รูนะ้จิตผู้รู้อยู่ชั่วคราวกลายเป็นจิตผู้คิดไปอีกลนะ จิตผู้รู้อยู่ประเดี๋ยวเดียวกลายเป็นจิตผู้เพ่งอีกแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเราก็จะเห็นในจิตทุกอย่างนะเกิดแล้วดับจิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วดับจิตที่ไปฟังเสียงไปดมกลิน่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายนะไปรู้ความรู้สึกธรรมารมอะไรทั้งหลายทางใจเกิดแล้วดับทั้งสิน้นจิตจะไปดูรูปนะเราสั่งให้ดูรูปก็ไม่ได้นะ เราสั่งไม่ได้เราควบคุมไม่ได้อย่างถ้าเราสั่งได้เราก็สัง่งต่อไปนี้จงเห็นแต่รูปที่สวยงามจงอย่าเห็นรูปที่น่าเกลียดน่ากลัวสั่งได้ไหมสั่งไม่ได้ะสั่งไม่ได้จงได,ดดงไจงได้ยินแต่เสียงที่ดีๆเสียงที่เพราะๆจงได้ยินแต่เสียงชมจงอย่าได้ยินเสียงที่น่าเกลียดสั่งได้ไหม สั่งไม่ได้เห็นไหมจิตจะไปฟังเสียงอะไรนี้เราเลือกไม่ได้ว่าจะเสียงนั้นดีหรือไม่ดีเราสั่งได้ไหมว่าความรับรู้ทางจม,มูกของเราการได้รับกลิ่น,นะจิตเป็นคนรู้กลิ่นนะ <g ur ly> อาศ,าศาัยประสาทจม,มูกะเป็นเครื่องมือไปสัมผัสกับกลิ่นประสาทจม,มูกสัมผัสกับกลิ่นมีจิตรับรู้มีองค์ธรรมสามอย่างเกิดร่วมกันถึงจะเรียกว่าผัสสะ สิ่งที่เรียกว่าผัสสะก็คือมีการประชุมรวมตัวกันทำงานร่วมกันของอยายตนะภายในเนช่นตาหูจมูกเล่นกายใจอยายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสผพธพะรรมารมณ์แล้วก็มีจิตถ้ามีสามอย่างนี้ถึงรวมกันขึ้นมาเป็นผัสสะอย่างเรามีตาเรามีรูปแต่เราใจลอยเราใจลอยอยู่คนเดินผ่านหน้าเราเราไม่รู้เลยว่าใครมา นะเพราะว่ามันไม่มีจิตที่จะไปดูรูปนั้นจิตหมดไปคิดเรื่องอื่นจิตเกิดทีละดวงนะเวลาจิตมันไปคิดเนี่ยมันไม่เห็นหรอกหรือเวลามันเห็นนะมันก็ไม่ได้คิดเวลามันเห็นมันไม่ได้ยินนะจิตมันเกิดดับทีละอย่างทีละอย่างทีละดวงท่านบอกดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนเนะี่ยถ้าเราพานาดูจิตดูใจมันดูได้สองระดับ ถ้าอย่างง่ายเราก็ดูจิตที่มันเกิดดับด้วยการเห็นเกิดดับร่วมกับเจตสิกจิตสุขเกิดพร้อมกับความสุขดับพร้อมกับความสุขจิตทุกเกิดพร้อมกับความทุกข์ดับพร้อมกับความทุกข์จิตเฉยเฉยเกิดพร้อมกับความรู้สึกเฉยเยดับพร้อมกับความรู้สึกเฉยๆจิตดีจิตชั่วก็เหมือนกันเกิดพร้อมกับความรู้สึกดับพร้อมกับความรู้สึก นั้นจิตกับเจตสิกนั้นะเกิดดับด้วยกันนะพร้อมๆกันนี้เราดูทางอยายตนะเขาเหมือนกันนะเราเห็นนะเดี๋ยวก็จิตรู้รู้อารมณ์ทางใจเดี๋ยวก็จิตไปดูรูปเดี๋ยวจิตไปฟังเสียงถ้าอยากรู้อาการที่จิตไปทํางานทางอยายตนะนะหลวงพ่อแนะนําให้เราลองไปดูโทรทัศน์เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกโทรทัศน์แล้วใช่ไหมเขาเรียกอะไรทีวี ไม,ไม่มีคําว่าโทรทัศน์ถ้าคนรุ่นหลังๆไม่รู้จักนะเป็นภาษาของคุณลุงคุณป้านะโทรทัศน์เราไปดูทีวีเนะนี่ยหลวงพ่อทันสมัยเหมือนกันนะไปดูทีวีแล้วสังเกตให้ดีเอะอย่าเอาแต่สนุกอย่าเอาแต่เพลินกับเนื้อหาของมันอย่างดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งนะสังเกตให้ดี ขณะที่ตาเราเห็นภาพในจอขณะนั้นเสียงที่ได้ยินจะไม่ชัดเจนเลยนะแล้วขณะที่ตาเห็นภาพในจอชัดเจนขณะนั้นไม่ได้คิดหรอกนะเนี่นที่เราดูซีรีส์ดูอะไรรู้เรื่องนะเราอาศัยอายตนาหลายตัวทำงานสลับสับเปลี่ยนกันอย่างรวดเร็วเช่นตาเห็นพระเอกเห็นนางเอกนะ ตาเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วพอเขาเริ่มพูดเนี่ยความสนใจของเราไปจับอยู่ที่คําพูดเมื่อเขาพูดอะไรในขณะนั้นพระเอกนางเอกจะขยับตัวอะไรเนี่ยเราจะเห็นไม่ชัดลนะะว่าเราใส่ใจในเสียงที่จะได้ยินนะพอเราฟังคําพูดเขาแล้วเราก็มาแปลความหมายตรงที่จิตมันแปลความหมายนะตรงนั้นไม่เห็นรูปไม่ได้ยินเสียงแล้วนะแต่เราแปลความหมายทางใจนะ อัทีแรกยังรู้สึกว่ามันอันเดียวกันนะมันพร้อมๆกันตามองเห็นพร้อมกับหูได้ยินเสียงพร้อมกับใจรู้เรื่องถ้าเราค่อยๆไปสังเกตนะไปดูซีรีส์อยาเอาแต่สนุกค่อยๆสังเกตการทํางานของจิตเราจะเห็นว่าเราเห็นรูปชัดปะเดี๋ยวหนึง่งแล้วก็หันไปสนใจเรื่องเสียงพอสนใจเรื่องเสียงเสร็จแล้วนะจิตมันก็มาคิดสรุปรูปอย่างนี้เสียงอย่างนี้ นะมันหมายถึงอะไรอันนี้เป็นการทํางานทางใจแล้วอ๋อพระเอกกับน,นางเองกกาลังทะเลาะก,กันนนะะหรือกาลังจีบกันอะไรน,นะนะี่เราเราจะเห็นนะจิตมันเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทีละดวงนะดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนแล้วอย่างเนี้ยเราจะเห็นอะไรง่ายนะเกิดดับนั้นเห็นอย่างทียิบเลยจนกระทั่งดูถ้าไม่ทันเลยนะ จิตเห็นรูปนี่เห็นชั่วขณะจิตเดียวแป๊บเดียวองได้ยินเสียงก็ได้ยินทีละแวบ๊บนะจะได้ยินยาวๆล้วก็ต้องได้ยินหลายครั้งต่อกันได้ยินแล้วก็รู้สึกได้ยินแล้วก็รู้สึกไปนะถึงจะรู้เรื่องเนี่ยค่อยดูนะแต่ตัวที่ดูง่ายถ้าเราหัดดูจิตในการเห็นเกิดดับทางยัธนะเราดูที่ตัวจิตไปเลยเดี๋ยวก็เป็นจิตรู้ เดี๋ยวก็เป็นจิตคิดเดี๋ยวก็เป็นจิตเพ่งเดี๋ยวก็จิตหลงไปดูรูปเดี๋ยวจิตหลงไปฟังเสียงเดี๋ยวจิตหลงไปดมกลิ่นเดี๋ยวจิตหลงไปรู้รสเดี๋ยวจิตหลงไปรู้สัมผัสทางร่างกายนะเดี๋ยวจิตก็หลงไปรู้อารมณ์ทางใจเนี่ยเราเห็นอย่างนี้ก็ได้แต่นนี้ละเอียดนะมันจะดูยากเพราะฉะนั้นหลวงพ่อแนะนำนะถ้าหัดใหม่นะ ไปดูจิตสุขจิตทุกขจิตดีจิตชั่วอันนั้นดูง่ายแต่ถ้าจะดูละเอียดขึ้นมานะเห็นเห็นจิตเกิดดับทางอายตนะเนี้ยดูยากกว่าเพราะมันเร็วมากจิตเกิดที่ตานั้นเกิดทีละขณะจิตเกิดที่หูก็เกิดทีละขณะนะเกิดแวบเดียวก็จบแวบเดียวก็จบเลยนะทางจมูกทางลิ้นทางกายก็เกิดเป็นขณะขณะไป เดิจิตท,ที่เกิดทางใจนะที่เราจะรู้เรื่องอะไรได้เนี่ยมีจิตจํานวนมากเกิดดับสืบเนื่องกันทํางานต่อเนื่องกันเราถึงเกิดความรู้ความเข้าใจนะเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นตัวการเห็นจิตทํางานผ่านอายตนะเนีจะยากกว่าการเห็นจิตเกิดดับทํางานผ่านเจตสิกค,คือสุขทุกข์ดีชั่วเพราะฉะนั้นตอนนี้นะหันดูของง่ายๆที่ทําง่ายๆ ไปสังเกตให้ดีนะพุทธเจ้าสอนให้เราดูของที่ดูง่ายๆอะนะอย่างดูจิตจิตรอบก็รู้จิตไม่รอบก็รู้จิตกโกรธก็รู้จิตไม่โกรธก็รู้ดูของง่ายๆนี่คือจิตที่เกิดดับร่วมกับอารมณ์นะส่วนการจะเห็นจิตเกิดดับทางอายตนะอะไรนะั้นมันอยู่ในธรรมานุปัสนาแล้วสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สติสมาธิปัญญาของเราต้องแข็งแรงพอเราถึงจะเห็นถ้าไม่แข็งแรงพอนะดูแวบเดียวหลงไปนานเลยไม่เชื่อลองไปดูทีวีวันนี้นะแล้วจะรู้เลยว่ารู้ทันได้แวบเดียวนะก็หลงยาวเลยนะเพราะฉะนั้นเอาของง่ายๆนะดูจิตเกิดดับผ่านทางเจตสิกสุขทุกข์ดีชั่วนะพอเข้าใจไหม Ngày ngày là